สวัสดีกะปิ พรุ่งนี้จะมีเทศกาลทำอาหารที่รถพาซ่านะ ตอนสิบโมง กะปิสามารถเอาอะไรไปร่วมงานก็ได้นะ ผมหวังว่าจะได้เจอคุณนะ ได้เจอแน่ แต่ไม่มีอะไรไปให้นะ บิ๊กแบ็ก มีกระเป๋ามาแล้ว แต่ไม่มีเงินซื้อ จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ เมื่อกี้คุณนางฟ้าถามว่าเราชอบใครใช่ไหม แล้วก็ต้องตอบแบนดอนสิ แต่ถ้าใครเล่นแล้วอยากแต่งงานกับคุณนางฟ้าเนอะให้เราตอบที่คุณนางฟ้า เราจะได้แต่งงานกับเขาได้ แต่ไม่ เราจะแต่งงานกับแบนดอน โอ้ แบนดอนเหรอ ใช่ใช่ ฉันชอบแบนดอน ทำไม ขอบคุณที่อวยพรจ้า แบนดอน อยู่ไหม ยังไม่มา นี่ เป็นหัวใจสีม่วงแล้ว น่าจะต้องมีเงินประมาณ สองพัน กว่า ถึงจะอัปเกรดฝักบัวได้ ตอนนี้ยังไม่มี ต้องรอไปก่อน นี่วันนี้เป็นเทศกาล แข่งทำอาหารเนาะ แต่เราก็ไม่มีอะไรจะไปให้เขาอยู่ดี เดี๋ยวเราจะแค่ไปร่วมเทศกาลเฉยๆ เชอรี่กับมิ้นฝากดูแลสวนด้วยนะ น้ำให้หมดล่ะ ก่อนอื่นต้องหา หา shopper ก่อนอยู่ไหน โอ้ย เข้าไปไม่ได้ shopper อยู่ไหน เอ๊ะ อุ้ย ทำไมไปอยู่เร็วจัง ล่าลูก โอเค สิบโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าร่วมเทศกาลแข่งอาหาร ก่อนเริ่มเทศกาลเราก็จะแวะ แวะคุยกับทุกคน คนจะได้มี ค่ามิตรภาพเพิ่มขึ้น โอเค เหมือนประมาณว่าทำอาหารเดี๋ยวนี้การทำอาหารนะเขาจะมีธีมมาให้ด้วยว่าจะให้เราทำเป็นลักษณะไหนของหวานของคาวเราก็ต้องไปทำมาตามนั้น ซึ่งเนี่ยเราต้องกลับไปทำมาก่อนแต่เรายังไม่มีครัวไงนั้นเราก็ต้องวิ่งกลับมาใหม่ เพื่อเราจะแค่ ร่วมงานเฉยๆน่าจะไม่ต้องคุยแล้วแหละ เริ่มงานสักทีจ้าฉันไม่มีครัว โอเค นี่ แสดงว่าครั้งนี้มาในธีมของ น้ำผลไม้เหรอ ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นดุ๊กเนี่ยแหละที่จะชนะไหมนะ เพราะเขาเป็นเจ้าของโรงแรม ต่อไปเป็นของรัน ไม่ดุ๊กก็รันสองคน พ่อลูกทำอาหารเก่ง ยัมมี่ มันอร่อยมาก ลิเลีย อันนี้คุณน้าฟาร์มไก่ ก็อร่อยเหมือนกัน โอเค อร่อยทุกคน อันสุดท้ายที่เป็นของคาเรน ซึ่งคาเรนเป็นคนที่น่าจะทำอาหารไม่เก่งแหละ ดูจาก รูปลักษณ์ก็น่าจะเห็นแล้ว เออ
อะไรกันเนี่ย รสชาติมันแบบว่า อธิบายไม่ได้
หวังว่าเราทำจะจะไม่แย่แบบนั้น โอเค ผู้ชนะในวันนี้ก็คือ อ้าว ลิเลียชนะ รอก่อนนะ ครั้งหน้าจะเป็นเราเอง เอ สนุกมากเลย อีกแปดวันก็จะไป ก็จะหมด ฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูร้อน แล้วก็แค่ทำฟาร์มต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้ไม่เคยคุยด้วย เอ้ย กดผิด ใช่ใช่เราเพิ่งย้ายเราเพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้ แต่เราไม่ได้จะให้นะ คนคนนี้ชื่อบาซิล โอ้ยดีนะที่เขาไม่รับ ไปไหนอะ ไปไหนกัน เป็นต้นไม้ยัง ให้ เราจะแวะ ซื้อของกันหน่อย พ่อเป็นไรคุณพ่อปวดท้อง อันนี้เป็นเหตุการณ์ของคาเรนเนาะ เหมือนบ้านนี่เขาถกเถียงกันนั่นแหละว่าญาติคลอดลูกเหรอ แล้วจะเอาดอกไม้อะไรไปให้ดี ซึ่งคาเรนนะเอาอยากอยากเอามูนดอกไปให้ ส่วนซาชาคุณแม่อยากให้พิงแคท ถ้าเราอยากให้มิตรภาพของคาเรนเพิ่มเราก็ต้องเลือกมูนดอกเนาะ แต่ไม่รู้คาเรน เอ้ยคุณซาชาจะโกรธไหม โอเคจ้า ฉันจะซื้อของ ช่วยหยุดถกเถียงกัน เราจะไม่ซื้อเมล็ดแล้ว แต่เราจะซื้อพวก กระเป๋าใบใหม่มาแล้ว ราคา ห้าพัน ไว้ก่อนเลย ไม่มีตังค์ อันนี้เอาไว้ให้ โอเค เท่านี้พอ ไม่มีเงินแล้วเนี่ย พรุ่งนี้จะไม่มีใครมารดน้ำให้เราถ้าเราไม่มาชวน เชอรี่ไป เราจะเอาข้าวปั้นให้เชอรี่ เชอรี่พรุ่งนี้มาช่วยเรารดน้ำหน่อย โอเค เจ็ดวัน ขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาชวนมิ้น โอเค เราจะเอา น้ำผึ้งให้เชอรี่ ส่วนแมนดอนก็วันนี้อาจจะไม่ให้อะไรเนาะ แค่ไปคุยพอ โอเค พรุ่งนี้น่าจะได้เงินเยอะนะ เพราะผลผลิตวันนี้ ออกเยอะมาก วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ถ้าซื้อยี่สิบห้า จริงๆยังปลูกหัวไชเท้าได้อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมาปลูกเพิ่มอีกหนึ่ง สอง สาม สามอัน นี่มีตังสามพันแล้ว ถ้าวันไหนฝนตกหรือมีพายุเนี่ย น้องม้าก็จะอยู่ในข้อของเขาเนาะ ชอปเปอร์ไม่ออกไปวิ่งตากฝนเหรอ เอ้ย ลบลบลบ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไป อัปเกรดฝักบัวรดน้ำ ได้หรือยังนะ มีตังสามพันแล้วน่าจะอัพได้แล้ว โอเค อัปเกรด ฝัก เราก็จะเลือกมาที่นี่ เครื่องมือที่เราต้องการอัปเกรดก็คือฝักบัว ไหนดูซิ ได้ถึงโกแล้ว หรือเราจะอัพให้ถึงโก สามพันหรอ เราเอาแค่ silver ก่อนละกันเนาะ แค่นี้ก็ ช่วยเราได้เยอะแล้ว โอเค น่าจะใช้เวลาประมาณสามวัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปให้มิ้นมาช่วยเรารดน้ำต้นไม้ มิ้นมาช่วยรดน้ำหน่อย โอเค เจ็ดวัน ตกลงฮะ วันนี้ค่าพลังงานเรายังเต็มอยู่เลย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันดีกว่า โอเค มาถึงแล้ว มา เราจะเริ่มขุดกันเลย ดูสิ เจอบันไดเลยไหม เจอเลย เราจะเน้นพยายามลงไปชั้นลึกๆเนาะ เพราะว่าถ้าลงไปชั้นลึกๆอะเราจะได้แร่ที่ดี โอเค ชั้นนี้จะหาบันไดยากมาก จริงๆมันมีวิธีอะก็คือเราต้อง save save เกมเนี่ยแหละ ทีละชั้นก่อนลงบันได แล้วเราก็ต้องขุดหาบันไดให้เจอก่อน นี่ งั้นเดี๋ยวเราจะ save เกมก่อน โอเค แล้วเราก็จะลงไป อ้าว เจอเลย โอเค พื้นที่กว้างมาก กว่าจะหาเจอบันไดได้ น้องกะปิจะหมดแรงแล้ว โอเค พอ น้องกะปิไม่ไหวแล้ว บันได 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 เอ เราจะเอาแร่ที่เราได้มาไปขายเนาะ เอ๊ะ วันนี้วันพฤหัส เดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดพืชเพิ่มเนาะ น่าจะยังพอปลูกให้โตได้หัวไชเท้า โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะก่อนเราจะไปซื้อเมล็ด ชอปเปอร์อยู่ทางด้านล่าง ไปไหนแล้ว โอ้ย น้องไม่มา เอาเข้าไปไม่ได้ด้วย ชอปเปอร์รอกะปิก่อน อย่าเพิ่งไป โอ้ย เดี๋ยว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  มานี่ โอเค มาเช็ดก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดหัวไชเท้ามาปลูกกันอีก น่าจะยังได้อยู่ สองพอ ซื้อข้าวปั้นเพิ่มด้วย เอาไว้จีบคุณพลัม โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปปลูกหัวไชเท้า เดี๋ยวคนแคระจะกลับซะก่อน ไม่ทันรดน้ำ เพราะวันนี้เรายังไม่ได้บัวรดน้ำด้วย น่าจะต้องรอสักพรุ่งนี้ หรือวันเสาร์ วันเสาร์น่าจะได้ โอเค ปลูกเพิ่ม เฮ้ย สองคนฝากรดน้ำด้วย อย่าเหนื่อยสิ อ่ะให้ นี่ โอเค แล้วเราก็จะนอนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อน้องไก่หนึ่งตัว มันจะได้มีไก่มาเลี้ยง โอเค เราจะมาที่ฟาร์มไก่ เพื่อซื้อน้องไก่เนาะ น้องไก่น่าจะตัว พันห้าหรอ ล็อก เปิดกี่โมง เปิดสิบเอ็ดโมง แล้วเรายืนรอแป๊บหนึ่ง โอเค สิบเอ็ดโมงแล้ว เราจะเข้าไปซื้อน้องไก่ ไว้ทักทาย นี่ซื้อได้สองตัว มีไก่สีขาวกับสีน้ำตาล แล้วก็มีกระต่ายด้วยภาคนี้ เราจะซื้อน้องไก่ เหมือนกันแหละเนาะ ต่างแค่สี เขาจะออกไข่ทุกวัน โอเค ชิกกี้ confirm เราจะเหลืออีกหกร้อย เราก็ต้องซื้ออาหารให้น้องเขาด้วยเนาะ เรายังมีตังค์ไม่มาก สามสิบ โอเค เราจะกลับไปดูน้องไก่ที่บ้าน นี่ เล้าไก่ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเราอะสามารถกด กระดิ่งเรียกให้น้องไก่ออกมาได้ แล้วเหมือนถ้าน้องมาอยู่ข้างนอกอะเราก็ไม่ต้องให้อาหารน้องก็ได้ นี่ชิกกี้หวัดดี เฮ้ชิกกี้ นี่เราก็ต้องมาคุยกับน้องทุกวัน แล้วเราก็สามารถให้อาหารน้องโดยตรงนี้ได้ด้วย นี่ แล้วก็เก็บอาหารไป แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะออกไข่ให้เราเอง เย้ยกดผิด ไม่นะเราไม่ได้จะให้ นี่ชิกกี้ออกไข่ให้แล้ว เราก็ เอาน้องไข่อะมาไว้ตรงนี้เพื่อที่น้องจะได้โตเป็น ลูกเจี๊ยบเนาะ ชิกกี้หลบหน่อยจะหยิบอาหาร แล้วก็จะเอาอาหารให้ชิกกี้ หรือเราจะเอาเทใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่เหมือนถ้าให้กับให้กับตัวโดยตรงอะน้องจะมีหัวใจเพิ่ม โอเค วันนี้วันเสาร์ ไหนลองไปดูซิได้ ฝักบัวรดน้ำหรือยัง อ๋อ ได้มาแล้ว โอเค เราได้บัวรดน้ำมาแล้ว อัปเกรดเป็น silver นี่ ซึ่งก็จะ ลดได้เยอะขึ้น ได้หกช่อง ก็ถือว่าโอเค สวัสดีแก สวัสดีท่านนายก สามสาวมาตั้งแก๊งเมาส์มอยอีกแล้ว สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ไหนวันนี้แวะไปโรงแรม วันเสาร์ โรงแรมเปิดไหมนะ สวัสดีลัน มีเจ้าแมวเหมียว เด็กๆทำอะไรกันน่ะ คุยคุยคุย โอเค ถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวของน้องกะปิต่อไป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย